ครับครับสวัสดีครับครับวิทยากรพิเศษครับใกล้ๆครับใกล้ๆวันนี้เสนอภาษาโคราชคําว่าเสนอคขาว่ากระแดงครับกระแดงกระแดงเพื่นมันมันคล้องจองกับภาษาลาวครับใช้คําเดียวกันเลยภาษาลาวเลยมั้ยอย่างนับกระแดงค่ักระเดงกระแดงกระแดงเป็นคนที่ไหนอ่าเป็นคนแกงสนามน้ะค่ะแกงสนามน้ะกะติดบูใหญ่นะครับก็ใช่คนแก่งคบบนแี้เขาก็เอินว่ากระแดงของโคราชกว่ากระแดงนะครับ รกระแดงกับแห้งแรงแบบว่าพื้นดินมันแห้งแรงวันนี้มันนะคะจะเลยม่จะเริ่มเติบโตเียมพอนะคะจะเลยก็เลยได้มาแบบตำนี้ที่จริงเขาอาจจะใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่านี้เป็นภาษาอีสานนะคะเป็นภาษาลาวภาษาอีสานที่เรานะคะครับโคร,ราชก็เหมือนกันครับก็กระแดงกับแปลว่ามันแค่มันแกรนมันไม่เต็มเต็มฟักเต็มหน่วยเนาะมันก็น้อยแต่พอเอิญมันอันนี้ มันดูเป็นสักคูนะครับแต่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นมันนะครับเนี่ยมันเทศมันหวานนะครับมันหวานแล้วก็ดีน้อยครับแต่เพื่อนมันเป็นพันุของมันนะครับเละเลยไอ้ไอมันเทศอันนี้เลยไม้กระแดงครับมันเต็มลูกของมันนะครับมันแก้วะครับมันมันมันยังมันจีวามันมีเป็นสีสีสีอย่างกับสีม่วงอ๋อมันม่วง เอาเรื่อพระราศีครับภาษาโกราชก็พูดว่ามัน,มนกระแดงกระแดงโคราชก็กระแดงครับนี่เหมือนกันครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ